ปลากระพงนึ่งซีอิ๊วทำสูตรนี้ไม่มีกลิ่นคาวเลย เนื้อปลาออกมาหวานฉ่ำอร่อย รสชาติออกมาเหมือนได้ไปนั่งกินที่ร้านอาหารเลยปะเราไปลงมือทำด้วยกันค่ะ ปลากระพงขอดเกล็ดควักไส้มาเรียบร้อยแล้วล้างทำความสะอาดด้วยเกลือแล้วก็น้ำมะนาวให้สะอาดหมดจดดี แล้วเราก็จะนำเข้ามาบั้งให้ได้เฉียงๆประมาณนี้ น้ำหนักของตัวปลาประมาณ 8-9 ขีดนะวันนี้ใช้ 2 ตัวเพราะว่าทำกิน 2 บ้านนะ จากนั้นเราก็จะนำต้นของใบขึ้นช่ายแล้วก็ลำต้นของเขานะคะ ยัดเข้าไปในท้องเลย สูตรแล้วก็เคล็ดลับวิธีนี้แหละจะทำให้ปลาของเราไม่มีกลิ่นคาวแล้วก็หอมอร่อยดี แล้วก็ตั้งหม้อซึ้งเตรียมนึ่งปลาได้เลยค่ะ ใส่ขิงแก่ลงไปสักประมาณ 2-3 แว่น ใส่ 2 ตัวเข้าไปพอดีเลย เราจะใช้เวลานึ่งเข้าประมาณ 15 นาทีนะคะ ในระหว่างที่เรารอเวลาปลาสุกเราก็จะมาเตรียมเครื่องกัน ขิงซอยบาง เห็ดหอม พริกแดงใบขึ้นช่ายต้นหอม หั่นเตรียมทุกอย่างไว้ให้เรียบร้อยดีเลยค่ะ จัดเตรียมเครื่องทั้งหมดเสร็จแล้วมาเรามาเริ่มทำน้ำซอสซีอิ๊วเพื่อราดตัวปลากันเลย ใส่น้ำมันลงไปประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะ กระเทียมสับแล้วก็เห็ดหอมผัดเข้า3อย่างนี้ให้หอมดีเลยค่ะ พอผัดทั้งหมดนี้หอมดีแล้วเราก็จะมาปรุงรสกันเลยใส่น้ำมันงาลงไปสักครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอย 2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 3 ช้อนโต๊ะ น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะ เหล้าจีนนี่แหละ signature ของเมนูนี้เพิ่มความอร่อยแล้วก็ชูรสให้กับน้ำซอสนึ่งซีอิ๊วของเรา แล้วก็ใส่น้ำสะอาดลงไปประมาณสัก 150 ml บางอย่างที่ปรุงลงไปก็ลืมกดถ่ายนะคะ ขออภัยด้วย ปรุงรสเสร็จใส่ขิงซอยบางลงไปแล้วก็เติมน้ำสักเล็กน้อย แล้วเราก็เร่งไฟแรงผัดเขาให้หอมดีเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่ใบขึ้นช่ายต้นหอมพริกแดงที่เราซอยไว้ลงไป ผัดเขาพอสลดดีแล้วก็ปิดไฟนำในส่วนน้ำซอสนี้ไปราดกับตัวปลาเลยค่ะ ปลาของเราก็สุกครบเวลาพอดี ราดน้ำซอสซีอิ๊วของเราให้ทั่วตัวปลาซึมเข้าไปทั่วอนูของเนื้อปลาเลยค่ะ ราดแบบฉ่ำๆเลย ตกแต่งโรยหน้าด้วยขิงซอยบางใบขึ้นช่าย แล้วก็พริกแดงที่เราซอยไว้ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูปลากระพงนึ่งซีอิ๊วของ Kruabaanbiz น่ากินไหมคะทุกคน ถ้าใครชอบก็ลองทำตามดูนะ ถ้าใครจดสูตรไม่ทันก็สามารถแชร์ไว้ดูได้ รสชาติออกมาเนื้อปลาหวานฉ่ำน้ำซอสซีอิ๊วซึมเข้ากับเนื้อตัวปลาดีมากๆเลยค่ะ Kruabaanbiz ฝากกดติดตามเพจเล็กๆของ Kruabaanbiz ไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่เมนูต่อไป สวัสดีค่ะ